เชื่อว่าหลายๆคนเคยเป็นเวลาแบบเราไม่ได้ขี้ทุกวันอย่างเงี้ยแล้วแบบ ขี้ไม่ออกขี้แข็งต้องเบ่ง เบ่งแล้วเบ่งอีกก็ไม่ออกเบ่งจนแบบวานที่แห้งออกมาแล้วข้างนอกคือแบบ มีความเซ็งแล้วแบบ คือเบ่งดากจะหลุดออกมาแล้วอะคือแบบ บิดก็แล้ว แค่ซองเดียวรู้เรื่องค่ะ วันนั้นกินเข้าไปเพื่อนหมาห้องคือแบบมิวมีไอ้ได้กูชิมมิตี้ขี้ไม่ได้หยุดขี้ดีครับอ้อแม็กเลยมันบอกเออมึงกูกินก๋วยเตี๋ยวมาอ้อเป็นเส้นเลยวะ ดู ดีท็อกค่ะดีท็อก ดีท็อกค่ะสีเขียวใครขี้ไม่ออกกินมันในห้องน้ำเลยค่ะตอนนี้คือแบบก็ นะ อร่อยเลย กินง่ายมากค่ะ คิดซะว่าเหมือนน้ำผลไม้ หลักๆแล้วนะคะคือเดอตูเน่เอสตัวนี้ มีสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะแล้วแบบช่วย ขับถ่ายดีมากแล้วก็ช่วยล้างสารพิษในลำไส้นะคะคือแบบใครที่ไม่ได้ขี้นี่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็โอ้โห ตูดแหกได้คือแบบออกหมดไส้หมดพุงออกคือแบบว่าเต็มโถเลยทีเดียวคือแบบ จ้างรถดูดซ่วมมาดูดซ่วมได้เลยคือแบบถ้าสมมติเราไม่ได้ขี้พนันคือโอ๊ย อย่าลืมนะคะใครที่อยากผอมแบบปลอดภัยหุ่นดีเหมือนพี่เจนี่นะคะ เดอตูเน่เอสช่วยคุณได้อย่างแน่นอนอย่าลืมลองไปกินคือแบบอร่อยมากร่อยแรงพิสูจน์แล้วร่อยจริงเด็ดจริง